ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับนายไอซ์นะครับผม อยู่กับไลน์เกมเศรษฐีนะครับรีวิวอีเวนต์ ดาร์คไซเฟอร์ ดาร์คแล็กซี่นะฮะก็ ตอนนี้ผมได้ไซเฟอร์ S บวกมาแล้ว ผมจะมาหา ผมได้ดาร์คไซเฟอร์ S บวกผมจะมาหาดาร์คแล็กซี่ S บวก ก็สำหรับวันนี้ จะเอาคิตตันเปิดแล้วกัน 2,000 ฮะ ก็เปิดไปนะฮะ ค่อยๆเปิดไป ได้เงามาแล้วนะครับ น่าจะเจอแหละ ดอกไม้ไฟได้3อันแล้วนะ A ขอ A บวกมา รู้เลยนะฮะรู้เลย4นะ ต้องงี้ต้องงี้ ทำดีทำดีทำดี ก็เหลือ ดาร์คแท็กซี่ A บวก <coughs> ก็เสียงแหบนิดหน่อยนะขออภัยด้วย เจอเปล่า มาเหอะมา เดี๋ยวเช็คก่อนนะฮะเช็คก่อน ตอนนี้นะผมได้มา ผมเหลืออันเดียวนะคือเงาของดาร์ค แท็กซี่ A บวก ซึ่งผมมีการ์ดคิตตันอยู่นะฮะจะลองขายดูว่า ขายการ์ดใช่ไหมถึงจะได้อะไรอย่างนี้ คิตตันอยู่ไหนวะ เจอแล้ว เนี่ย เดี๋ยวลองขายดูแล้วกัน ลองดูก่อน เดี๋ยว ได้ไข่ได้คืนจริงไหมเนี่ย อ๋อได้แล้ว50คิตตัน ก็จะแบบสุ่มไปนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อน ตอนนี้ก็จนนะจน ติดดินเลย <coughs> ขออภัยครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เสียงแหบวางกันก็ได้ โอ้การ์ดมา50 สองอันก็100ประมาณนี้ อ่ะสุ่มต่อแล้วกัน มาเหอะมา สักที รอนานละ มาเหอะ มาเลย ออกยากนิดหน่อยนะฮะออกยากนิดหน่อย เฮ้ย ได้ดาร์คไซเฟอร์ A บวกแต่ไม่ได้ดาร์คแล็กซี่ ดาร์คไซเฟอร์แลกไปแล้วนะไม่เอานะฮะ เอาดาร์คแล็กซี่ A บวกมา ได้เวลาแล้วออกมา อือหือซึ้งเลย จะเจอป่ะวันนี้ มาเหอะมา เจอเหอะ เฮ้ยไม่ดีมั้งอย่าให้หานาน เกมเศรษฐีครับขอเถอะครับอย่า เดี๋ยวมันหมดแล้วจะไม่เจอครับขอเถอะครับตอนนี้นะครับ ขี้เกียจไปเปิดคิตตันหาครับอีกตัวเดียวครับ อย่าให้เป็นเหมือน เศรษฐีบาวเลยครับผมไม่ค่อยชอบครับ ขอเหอะ เริ่มซึ้งขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห เกมเศรษฐีผมขอ เฮ้ยเอาเหอะมา อีก4 ทีเนี่ยหมดแล้วเนี่ย หมดไปตั้ง 2,500 25 ครั้ง ขอเหอะ มา ไป เกมเศรษฐี ช่วยหน่อย เจ๊งเลย การหาคิตตันนะฮะ แล้วอะไรวะเนี่ย10คิตตันเอามาทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่เล่นโว้ยเอ็ดดี้ฮาว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ โอเคนะ ไว้ เจอกัน เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ